เรือกล้วยก็มีให้ขี่มานั่งซ้อนกับพี่ซิมาโยกมาโยก
เฮียร้อนว่ะ
เออร้อนเหมือนกันอากาศช่วงนี้มันจะเข้าหน้าร้อนแล้วไงร้อนมากเฮ้ยตอนนี้มี3.3เรามาลองช็อปกันไหมพัดลมอ่ะ
เอาดิ
อ่ะ ไม่มีหลายสีเลยเอาสีไหนดีอ่ะ
สีชมพูก็ได้นะกูว่า
ชมพูไหมโอเคชมพูเนาะ
เออ
อุ้ยเหลือพอดีเลยอ่ะเดี๋ยวสั่งเลย
ใช่เอาเลย
ดูสิ
คือมันมีนัดรับขอนแก่นด้วย
โอเคส่งมาเลยค่ะลงโคราชตอนนี้ด่วนด่วนร้อนมาก
อุ้ยออเดอร์เข้าเดี๋ยวต้องไปส่งพัดลมให้ลูกค้าก่อน
พัดลมคนส่งพัดลมโทรมาแล้วฮัลโหลค่ะ ค่ะอยู่หน้าวิทยาลัยเลยค่ะ ค่ะยืนรอแล้วค่ะ
อันนี้ทางร้านเรามีบริการแกะกล่องให้ฟรีแล้วนะคะพัดลมตัวใหม่เลยค่ะ
อ๋อ ค่ะ
ครับ
โอเค
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ค่ะ
มาก
ครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณที่ใช้บริการ
ค่ะนี่ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ เลิกร้อนแน่วันนี้ได้มาละพัดลมตัวใหม่
เลิกได้แล้ว
เย็นฉ่ำแน่วันนี้พัดลมตัวใหม่ไปจัดการเพื่อน
มากูเสียบให้
มาองศานี่แหละเป๊ะเปิดเบอร์3เลย อุ๊ย ทำไมไม่ติด
แล้วทำไง
เฮ้ยแบบนี้ไม่ได้ละเพิ่งซื้อมาต้องโทรไปวีเจ้าของร้านละอะไรเนี่ย
ใช่ เปิดไม่ได้สักเบอร์นะเนี่ย
จ่ายเงินไปตั้งเยอะ ไหนละเบอร์คนส่งของเมื่อกี้ มาส่งของใช้ไม่ได้นี่ไม่ได้เช็คก่อนหรือไงนี่ไงนี่ไงเบอร์ ฮัลโหลค่ะค่ะใช่พนักงานส่งของเมื่อกี้ไหมคะ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะบริษัทโคล่าจำกัดค่ะขายพัดลมค่ะลูกค้ามีปัญหาอะไรไหมคะ
อ๋อค่ะพอดีว่าพัดลมที่สั่งมาเมื่อกี้อะค่ะคือมันใช้งานไม่ได้เลยค่ะก่อนส่งคือไม่ได้เช็คให้ลูกค้าเหรอคะ
อ๋อสินค้ามีปัญหาใช่ไหมคะเออเดี๋ยวให้เจ้าของร้านติดต่อกลับไปนะคะ โอเคค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันเป็นเจ้าของร้านนะคะไม่ทราบว่าพัดลมมีปัญหาอะไรหรือเปล่าคะ
ค่ะพอดีว่าพัดลมที่สั่งมาเมื่อกี้มันมีปัญหาค่ะก็เลยอยากจะมาขอคืนเงินทางบริษัทอะค่ะ
อ๋อค่ะพอดีทางร้านไม่ได้มีมาตรการคืนเงินกับสินค้านะคะ
อะไรนะคะไม่มีมาตรการคืนเงิน ดิฉันไม่ยอมนะคะ
งั้นเจอกันที่ศาลเลยก็ได้ค่ะ
ได้ค่ะเจอกันที่ศาลเลยค่ะ
ศาลพิจารณาเห็นแล้วว่า จำเลยส่งมอบสินค้าที่มีข้อบกพร่อง ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 472 วรรคหนึ่ง ผู้ขายต้องรับผิดชอบในกรณีสินค้าชำรุด และมาตรา 488 ให้สิทธิผู้ซื้อยึดหน่วงสินค้า ที่ต้องชำระไว้ทั้งหมดหรือบางส่วน ในกรณีนี้ โจทก์ได้ซื้อสินค้าเงินสดเต็มจำนวนตามใบสั่ง โจทก์จึงมีสิทธิฟ้องเรียกค่าเสียหายจากจำเลย และจำเลยต้องรับผิดและชดใช้ค่าเสียหาย
ร้อนว่ะทำไมมันร้อนอย่างนี้วะเอ๊ะแต่ว่าเดี๋ยวนี้เราก็โทรสั่งแอร์ได้แล้วนี่โทรสั่งเลยแล้วกัน ฮัลโหลค่ะร้านเครื่องใช้ไฟฟ้าใช่ไหมคะ เออพอดีว่าสนใจเป็นเครื่องปรับอากาศค่ะ
งั้นผมแนะนำเป็นตัวนี้นะครับรุ่นใหม่ล่าสุดรุ่น Dog Air เย็นมันอยู่ขั้วโลกเหนือเลยครับ
อ๋อน่าสนใจมากๆค่ะ
ลูกค้าสนใจติดตั้งเป็นวันไหนดีครับ
วันนี้เลยค่ะเพราะว่าร้อนมากค่ะ
ได้ครับผมเดี๋ยวช่วงบ่ายผมเข้าไปนะครับผม เรียบร้อยแล้วครับลูกค้าเดี๋ยวผมรบกวนเซ็นสัญญารับสินค้านะครับ อืม ขอบคุณที่ใช้บริการนะครับ
ทำไมมันร้อนจังอ่ะเพิ่งซื้อมาไม่กี่เดือนเองก่อนหน้านี้ก็ยังดีๆอยู่เลยสงสัยต้องโทรไปวีนร้านละ
ตึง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 
แอร์เพิ่งซื้อมาเนี่ยทำไมมันพังแล้วเข้ามาดูเลยนะร้านต้องรับผิดชอบนะ
เดี๋ยวก่อนครับลูกค้าลูกค้าซื้อสินค้าไปตอนไหนนะครับ
3-4 เดือนก่อนเองค่ะ พังซะแล้ว
ขอโทษนะครับลูกค้าเนื่องจากตอนส่งมอบสินค้าเนี่ยสินค้าไม่ได้พังหรือเสียหายใดๆ แล้วนี่ก็ผ่านไปตั้ง3-4 เดือนแล้วเพียงว่าทางร้านจะไม่ต้องรับผิดชอบใดๆนะครับ
ฉันก็ไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะ ฉันแค่เปิดปกติค่ะ เข้ามาดูเลยค่ะ
ได้ครับผมเดี๋ยวผมรีบเข้าไปครับ
เฮ้ยเมื่อไหร่จะมานะ
นี่ครับลูกค้า ครับ ตอนนี้นะครับ
ค่ะ
คือว่าเราเช็คระบบแอร์ให้แล้วนะครับคือมันปกติดีนะครับเนื่องจากมันผ่านมา3-4เดือนแล้วมันทำให้แอร์เนี่ยมันเสื่อมสภาพตามกาลเวลาของมันครับ
แล้วไงคะฉันไม่ได้ของมาฟรีค่ะทางร้านรับผิดชอบค่ะ
เกรงว่าจะไม่ได้ครับผมเพราะว่าปัญหามันไม่ได้เกิดจากทางร้าน ครับ
ฉันไม่ยอมค่ะยังไงทางร้านก็ต้องรับผิดชอบค่ะ
งั้นก็ต้องเจอกันที่ศาลแล้วครับ
ค่ะขอบคุณค่ะงั้นเจอกันค่ะ
ครับ
วันนี้ศาลจะทำการดำเนินพิจารณาคดีระหว่างโจทก์ซึ่งเป็นผู้ขายเครื่องปรับอากาศ และจำเลยซึ่งเป็นผู้ซื้อเครื่องปรับอากาศดังกล่าวไป การพิจารณาคดีเกี่ยวกับข้อกล่าวหาว่าผู้ขายต้องรับผิดชอบความชำรุดบกพร่องของเครื่องปรับอากาศหรือไม่ ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา 472 และมาตรา 488
เรียนศาล เครื่องปรับอากาศที่โจทก์ติดตั้งในบ้านของจำเลยนั้น ตอนแรกให้ความเย็นได้ดี แต่หลังจากใช้งานไปไม่นานประมาณ 3-4 เดือน เครื่องปรับอากาศเริ่มมีปัญหาให้ความเย็นไม่เพียงพอ จำเลยเห็นว่าเครื่องปรับอากาศชำรุดบกพร่องตั้งแต่แรก และโจทก์ต้องรับผิดชอบ จึง ยึดหน่วงราคาที่ยังไม่ได้ชำระไว้ตามมาตรา 488 ค่ะ
ทนายโจทก์ท่านมีข้อโต้แย้งว่าอย่างไร
ขออนุญาตศาลครับ โจทก์ได้ร้องเรียนว่าเครื่องปรับอากาศดังกล่าวได้ทำงานได้อย่างเป็นปกติ ไม่มีปัญหาใดๆ ตั้งแต่เวลาติดตั้งและใช้งานต่อเนื่องเป็นเวลามากกว่า 3-4 เดือน นี่ก็แสดงให้เห็นว่าไม่มีความชำรุดบกพร่องใดๆที่เกิดขึ้นในขณะทำสัญญาซื้อขาย หรือในเวลาส่งมอบทรัพย์สินเลยครับ ความเสียหายที่เกิดขึ้นนั้น เป็นความเสียหายที่เกิดขึ้นภายหลัง ซึ่งตามมาตรา 472 กำหนดไว้ว่าผู้ขายจะต้องรับผิดชอบต่อความชำรุดบกพร่องที่มีก่อน หรืออยู่ในช่วงเวลาที่ส่งมอบเท่านั้น ไม่รวมถึงความเสียหายที่เกิดขึ้นภายหลัง จากการใช้งานของจำเลยครับ
ศาลพิจารณาแล้วเห็นว่าเครื่องปรับอากาศที่โจทก์ให้แก่จำเลยนั้น ได้ทำงานตามปกติและให้ความเย็นได้ดีเป็นเวลานาน 3-4 เดือนก่อนที่จะเริ่มเกิดปัญหา ศาลจึงวินิจฉัยว่าความชำรุดบกพร่องดังกล่าวไม่ได้มีอยู่ก่อน หรือขณะที่ทำการสัญญาซื้อขาย หรือในเวลาที่ส่งมอบ แต่ความเสียหายที่เกิดขึ้นภายหลัง ซึ่งตามมาตรา 472 ผู้ขายหามีความรับผิดชอบในกรณีนี้ไม่ และเนื่องจากจำเลยไม่มีสิทธิยึดหน่วงราคาที่ยังไม่ได้ชำระตามมาตรา 488 ดังกล่าว ดังนั้นศาลจึงมีคำสั่งให้จำเลยชำระเงินค่าซื้อเครื่องปรับอากาศให้แก่โจทก์ตามสัญญา
ขอบพระคุณครับศาล
รับทราบคำพิพากษาค่ะ
ศาลมีคำสั่งตามนี้ คดีเป็นอันยุติ